ที่สองยกที่สอง
เอารถที่สอง
เออเดี๋ยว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  เอ
โอ้
อขี่เลยเออบดเลย
บวชถนน เอาบวชรถบวชรถ
ไส้แตกเลยไส้ห้อยแล้วอะไรห้อยวันนั้น
ใคร
ของมึงแหละ
มาปีดเลย
เอาไส้ห้อยไส้ไหล ขุมพลัง อาร์ เอ็กซ์ แปด ห้อยออกมาแล้ว <laughs> ขุมพลัง อาร์ เอ็กซ์ แปด
เออเฮ้ยลงไปใส่แม่เหล็กเลย
อ๋อไม่เหล็กเหรอ
เออแม่เหล็ก
โอ้
เป็นแม่เหล็กเฉย
ขุมพลัง อาร์ เอ็กซ์ แปด
ดีอะ
รถคันนี้ไม่มีวันตายเหรอ
ๆก็เลยต้องเป็นเด็กเก็บรถไปก่อนเลยอย่างนี้
โอ้โห
น่าจะรัดอีกทีนะชนอ๋อแต่ว่าชนแรงนั่นแหละ
เอา ดีว่าของเราพังไปก่อน
อุบาทกันอีกครั้งที่สาม
นี่ดีว่าเป็นเป็น
อุบาทเอาเอาเฮ้ย
นะ ต้องใส่ล้อใหญ่มาไล่อย่างนี้
<laughs> วิ่งไม่ออก เอ้ย วิ่งไม่ออก
ออกไม่วิ่ง
ไอ้คันชมพูอ่ะปกติเก่งจังเลยทำไมวันนี้ ทำไมวันนี้หนีเขาอ่ะ
ให้เขามาไล่ไง
ไอ้เต่าอ่ะไอ้เต่าอ่ะ
ให้เขามาไล่
บดมันเลยบดมันเลย
ไปแล้ว
เอ้ยบดมันเลย
โอ้
ไหนอ่ะภาพกีฬามันมันไหนอ่ะ สักช็อตหนึ่ง
ต้องกูไล่ดิ
สักช็อตหนึ่ง เออเออเอาแล้วเอาแล้ว เอาเอาเอาหมดรอบหมดรอบ
อย่างของใครอ่ะของพี่อุ๊ด